สวัสดีครับพบกับผมช่องพังรุ่งทรัพย์นะครับ วันนี้ก็จะพา นี่ครับพาพังรุ่งทรัพย์ไปอาบน้ำ อาบน้ำมานะครับ ตัวเย็น เฉียบนะครับอาบน้ำเย็นๆอากาศมันร้อนนะครับ วันนี้ ก็ได้เกี่ยวหญ้าใบข้าวมานะครับ ตอนเช้า เกี่ยวหญ้าใบข้าวมาให้เขากินนะครับ ตอนเช้า นี่ครับ เขาจะชอบมากนะครับหญ้าใบข้าว นี่นะครับ อาบน้ำให้เขาเย็นๆชื่นใจนะครับ วันนี้ ก็ได้เกี่ยวหญ้าใบข้าวมาให้เขานะครับ เขาก็จะชอบมากเลยนะครับ ไปเกี่ยวหญ้าใบข้าวมาให้เขากิน ตอนเช้านะครับ นี่ บรรยากาศมันร้อนเราก็อาบน้ำให้เขา เย็นๆชื่นใจนะครับ เพิ่งไปอาบน้ำมาเมื่อกี้นะครับ พังรุ่งทรัพย์ จะพามาดูหญ้า ที่เราไปเกี่ยวมาวันนี้นะครับ ตอนเช้านะครับ เป็นหญ้าใบข้าวนะครับ นี่นะครับ หญ้าใบข้าววันนี้ของเรานะครับ เขียวๆเลยนะครับ ไปเกี่ยวไม้เขากินนะครับ นี่นะครับ เขาจะชอบกินนะครับ เป็นหญ้าใบข้าว หรือว่าหญ้าใบเล็กนะครับ เขาชอบกินนะครับ เพิ่งไปอาบน้ำมาใหม่ๆนะครับ ตัวดำเมี่ยมเลยนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นพังทองไทยนะครับ สูงมากเลยนะครับเป็นสาวเหนือนะครับ สาวเหนือ พังทองไทยนะครับ อ้วนมากเลยนะครับ อ้วนมากเลย ควานเขาเลี้ยงดีมากนะครับ เกี่ยวหญ้ามาทีละพูนรถเลยนะครับ นี่พังทองไทย น่าจะเคยมีลูกมาแล้วนะครับนี่ เป็นสาวเหนือนะครับ ซื้อมาจากเหนือ นี่พังทองไทยนะครับ ใหญ่นะครับ สูง รถถังฝั่งทนนะครับ ใหญ่ครับ สูงนะครับ พังทองไทย ทั้งใหญ่ทั้งสูงนะครับ หนาตึบเลยนะครับ พังทองไทยนี่ นี่พังรุ่งทรัพย์เราจะตัวเล็กนะครับ ช้างก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับเหลือน้อยมากนะครับ พังรุ่งทรัพย์นี่เป็นสาวอีสานนะครับ มาจาก สุรินทร์นะครับ พังรุ่งทรัพย์นี่มาจากสุรินทร์นะครับเป็นสาวอีสานครับ อ่า มาจากบ้าน อะไรนะ มาจากบ้านทลาดนะครับซื้อมาจากบ้านทลาดนะครับ พังรุ่งทรัพย์เป็นสาวอีสานนะครับ รถถังรถถังเมืองสุรินทร์นะครับนี่ รถถังเมืองสุรินทร์ พังรุ่งทรัพย์นะครับ อาบน้ำบรรยากาศร้อนๆนะครับอาบน้ำให้เขาเย็นๆชื่นใจนะครับ ก็เอาหญ้ามาให้เขากิน ให้ยืนดูเขากินก็มีความสุขไปกับเขาแล้วนะครับ นี่ ถึงจะไม่มีคนดูแล้วก็จะถ่ายลงนะครับ สู้แล้วก็จะถ่ายไปอย่างนี้นะครับไม่มีคนดูแล้วก็จะถ่ายลงไปอย่างนี้นะครับ สู้ต่อไปครับผม ทำไงได้ครับผมเรามันช่องเล็กๆครับ นี่ก็จะเป็นพังทองไทยนะครับผม พังทองไทยนะครับ หางก็สวยนะครับหุ่นหนาตึ๊บเลยนะครับ หลังนี่ไม่มียุบเลยนะครับหลัง พังทองไทยนี่หนาตึ๊บเลยครับสูง ยังไม่แก่นะครับพังทองไทยนี่ ใบหูใหญ่นะครับหน้าใหญ่นะครับ พังทองไทย นี่นะครับ ใบหูใหญ่หน้าใหญ่นะครับ สวยนะครับพังช้างพังเชือกนี้ หน้าใหญ่ครับใบหูก็ใหญ่นะครับหนาตึ๊บเลย คอนี่ใหญ่นะครับ เล็บก็สวยนะครับ นี่ ประมาณอายุประมาณสามสิบปีนี่นะครับ พังทองไทย เป็นสาวเหนือนะครับ อยู่ใกล้กันกับพังรุ่งทรัพย์เลยนะครับ โอ้ใกล้กันกับพังรุ่งทรัพย์เลย นี่ ถ้าได้กินหญ้าแล้วจะมีความสุขนะครับ กินไปโยกไปนะครับพังรุ่งทรัพย์ นี่ ถ้าเขาได้กินหญ้าแล้วเขาจะมีความสุขนะครับ พังรุ่งทรัพย์ บรรยากาศก็ ร้อนนะครับเริ่มร้อนแล้วนะครับฝนก็ ตก เกือบทุกวันครับบรรยากาศก็ร้อนแล้วนะครับ นี่ นี่เป็นพังทองไทย ชอบแต่ใบหูเขาเนี่ยครับใบหูใหญ่มากเลย พังทองไทย นี่ครับ นู่นก็จะเป็นพายทับไทยนะครับนู่นไกลๆนู่นพายทับไทย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ ช่องพังรุ่งทรัพย์ของเราด้วยนะครับ ก็เป็นช่องเล็กๆนะครับเพิ่งทำใหม่นะครับเพิ่งหัดทำนะครับ ยังทำอะไรไม่เป็นสักเท่าไหร่นะครับ มือก็อาจจะสั่นนะครับ สั่นๆ ก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ